สวัสดีครับวันนี้อยู่ที่ไร่เลาขวัญนะฮะอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีอำเภอเลาขวัญเนี่ยเดิมชื่ออำเภอลาวขวัญนะฮะลาวก็คือคนลาวคนอีสานนี่แหละสมัยก่อนก็เรียกคนอีสานว่าคนลาว อพยพมาอยู่ที่นี่กันเยอะครับพื้นเพก็มาจากชัยภูมิขอนแก่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมาอยู่ที่ อำเภอเลาขวัญ พอตอนหลังท่านจอมพลท่านก็ไม่ค่อยยอมจอมพลนี่คือจอมพลปนะฮะจอมพลปพิบูลสงครามคิดว่าไม่ควรที่จะมีคำว่าลาวคำว่าอะไรเงี้ยนะก็เปลี่ยนใน ลาวขวัญเนี่ยเป็นอำเภอเลาขวัญ เลาขวัญก็อาจจะไม่มีความหมายอะไรนะจริงๆลาวขวัญก็น่าจะมีความหมายมากกว่าลาวขวัญก็คือ แปลว่า เป็นขวัญนะขวัญก็คือเป็นศูนย์กลางนะฮะศูนย์กลางของคนลาวที่มารวมตัวกันอยู่แถวนี้ ปัจจุบัน แถวนี้ก็ไม่ได้พูดภาษาลาวภาษาอีสานแล้วนะฮะก็กลายเป็นภาษาเหนือสุพรรณบวกเหนือเมืองกาญนะนี่ก็เป็นพื้นที่บรรจบกันระหว่าง จังหวัดกาญจนบุรีกับจังหวัดสุพรรณบุรี เหนือสุพรรณกับเหนือเมืองกาญก็รวมๆกันก็เป็นเหนือเลาขวัญนี่นะฮะพื้นเพพื้นถิ่นเนี่ยผมพูดไม่เป็นหรอกนะผมก็แบบ พยายามจะพูดเนออยู่แต่มันพูดไปแล้วก็เหมือนเสแสร้งแล้วก็พูดภาษาของเรานี่แหละแต่คนแถวนี้เขาจะมีความคิดว่า คนกรุงเทพนี่มันพูดเนอร์นะคนบ้านเขาเนี่ยเขาไม่เนอร์เขาก็พูดของเขาไปไม่เนอร์ไม่เนอร์เขาพูดเขาก็เข้าใจกัน แต่หูเขาที่ได้ยินเราเนี่ยเขาจะคิดว่าเรามันพูดเนอร์ แต่เขาก็พูดปกติแหละเขาพูดปกติของเขา แต่คนภาคกลางคนกรุงเทพคนที่มาจากนนทบุรีมาจาก กรุงเทพมาจากนครปฐมอะไรเงี้ยมันเนอร์ ความหมายก็คือว่าสรรพสำเนียงที่เขาได้ยินชัดเจนของเขาอยู่แล้วเนี่ยมันก็เป็นปกติฮะผู้มาใหม่หรือเสียงใหม่มันก็เป็นความแปลกนะความแปลกในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าดีหรือไม่ดีนะฮะ เพียงแต่ว่ามันเป็นความแตกต่างจากที่ เขาเคยชินอยู่อย่างนี้เป็นต้นนะฮะไอ้ความแปลกและความแตกต่างเนี่ย Management Tool นะฮะก็คือเครื่องมือในการบริหารเครื่องมือในการบริหารเนี่ยในทาง MBA หรือว่าในทางการบริหารธุรกิจเนี่ย สมัยก่อนก็น่าจะได้ไปศึกษาเล่าเรียนอะไรนะในต่างประเทศในอะไรฮะแต่ย้อนไปก่อนที่เราจะไปต่างประเทศเนี่ยเข้าใจว่าเราก็น่าจะไปเรียนตามป่าตามเขาตามฤาษีชีไพรอะไรทั้งหลายทั้งปวงนะฮะที่เป็นเจ้าสำนักในการ สอนลูกศิษย์ลูกหาให้กลับออกไปเป็นผู้บริหารสมัยก่อนผมก็เข้าใจว่าผู้บริหารเนี่ยก็ยังต้องไปศึกษาด้วยเหมือนกันนะฮะเพื่อที่จะให้ได้ ในส่วนที่ว่าในส่วนที่เรียกว่า management tool นะฮะคือเครื่องมือในการบริหารแต่ย้อนไปก่อนที่เราจะไปต่างประเทศเนี่ยเข้าใจว่าเราก็น่าจะไปเรียนตามป่าตามเขาตามฤาษีชีไพรอะไรทั้งหลายทั้งปวงนะฮะที่เป็นเจ้าสำนักในการ สอนลูกศิษย์ลูกหาให้กลับออกไปเป็นผู้บริหาร สมัยก่อนผมก็เข้าใจว่าผู้บริหารเนี่ยก็ยังต้องไปศึกษาด้วยเหมือนกันนะฮะเพื่อที่จะให้ได้ ในส่วนที่เรียกว่า management tool นะฮะคือเครื่องมือในการบริหารออกมา อีสปเนี่ยนะฮะมีน้องคนหนึ่ง อีสปเนี่ยนะฮะมีน้องคนหนึ่งชื่ออีสาบอีสาบนี่ก็เป็น ศาสตราจารย์ทางด้านบริหารแล้วกันอาจจะสอนอยู่ที่ใดที่หนึ่งสักแห่งหนึ่งในบรรดาอาจารย์ที่สาปาติโมกข์เนี่ยน่าจะมีอาจารย์ที่เก่งๆที่ชื่อว่าอีสาบด้วยเหมือนกันอีสาบก็สอนเครื่องมือในการบริหารให้ลูกศิษย์ลูกหาพอสมควรนะครับมีลูกศิษย์ลูกหามาก เมื่อ ร่ำเรียนจนจบแล้วเนี่ยก่อนที่จะกลับบ้านกลับเมืองเข้าไปเป็นผู้บริหารไปเป็นผู้นำเนี่ยนะฮะก็ได้รับเครื่องมือ จาก อาจารย์จากพระอาจารย์นะฮะ เมื่อ ร่ำเรียนจนจบแล้วเนี่ยก่อนที่จะกลับบ้านกลับเมืองเข้าไปเป็นผู้บริหารไปเป็นผู้นำเนี่ยนะฮะก็ได้รับเครื่องมือ จาก อาจารย์จากพระอาจารย์นะพระอาจารย์ก็ให้เครื่องมือเป็นถุงผ้า3ใบ ในถุงผ้า3ใบเนี่ย ก็ได้รับการกำชับกำชานักหนานะ ว่าอย่าไปเปิดออกใช้พร่ำเพรื่อนะขอให้ใช้ก็ต่อเมื่อ เรา ประสบพบเจอกับปัญหานะพอไปทำงานแล้วพอไปบริหารกิจการงานแล้วพอไปบริหารบ้าน พอไปบริหารบ้านบริหารเมืองแล้วเนี่ยถ้ามีปัญหาก็ค่อยเปิดถุงผ้านี้ออกมาอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะฮะ เมื่อผู้บริหารกลับไปถึง บ้านถึงเมืองของตัวเองกลับไปถึงบริษัทไปถึงห้างร้านหรือว่าไปถึงหน่วยงานของตัวเองแล้วเนี่ยก็เข้าไปรับหน้าที่ผู้บริหารทำหน้าที่กิจการงานไปตามปกติ และพอมีปัญหาก็ ค่อยทำตามคำสั่ง ของอาจารย์ก็คือให้หยิบถุงผ้าขึ้นมาเปิดใช้เมื่อเวลาครับผู้บริหารเมื่อทำงานไปเจอปัญหาแรกที่คิดว่ามันหนักจนแก้ไม่ได้แล้วเนี่ยนะก็เลยหยิบถุงผ้าถุงแรกขึ้นมาเปิดนะฮะในบรรดาถุงผ้าทั้ง3ใบเนี่ยถุงผ้าถุงแรกเขียนไว้ว่า โทษคนเก่า ความหมายของคำว่าโทษคนเก่าก็คือทำงานเนี่ยมันต้องมีปัญหาแน่นอนก็โทษรัฐบาลเก่าไป ก็โทษผู้นำคนเก่าไป ก็โทษคนที่มันอยู่ก่อนหน้าเราไป นั่นคือเคล็ดวิชาในการบริหารเคล็ดวิชาแรก เคล็ดวิชาที่เรียกว่าโทษคนเก่าก็สามารถทำให้เขาเอาตัวรอดผ่านเรื่องราวไปได้ ในชั้นต้นนะฮะ นี่คือกิจการงานที่ทำไปเนี่ยแน่นอนนะมันต้องเจอปัญหาแน่นอนแต่การผ่านพ้นปัญหา ช่วงต้นที่ไปรับ หน้าที่นั้นน่ะมันสามารถเอาตัวรอดได้ด้วยการโทษคนเก่า ตามเคล็ดวิชาในถุงผ้าใบแรก ผู้บริหารเมื่อทำงานผ่านไปเมื่อทำงานไปสักระยะหนึ่งแน่นอนว่าปัญหามันก็ยังจะต้องมีให้แก้มีให้เจออยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นผู้นำหรือผู้บริหารที่ไม่สามารถที่จะผ่านพ้นปัญหาใน เวลที่2ในระดับที่2เนี่ยไปได้ก็เลือกที่จะหยิบถุงผ้าใบที่2ขึ้นมาซึ่งความหมายในถุงผ้าใบที่2นั้นนะ พระอาจารย์หรือว่าครูบาอาจารย์ท่านสั่งสอน มาเนี่ยท่าน รจนาคำสั่งไว้ในถุงผ้าไว้ว่าเรียกประชุม ถุงผ้าใบที่2ความหมายคือเรียกประชุม การเรียกประชุมเนี่ยหมายความว่าการเอางานที่อยู่บนโต๊ะงานที่อยู่ใต้โต๊ะงานที่เป็นปัญหา ในส่วนนู้นส่วนนี้เนี่ยขึ้นมาหารือนะเข้ามาจัดการร่วมกันเข้ามา ทำความเข้าใจร่วมกันเข้ามาประชุมกันเข้ามามอบหมายกันเข้ามาจัดแจงร่วมกันการเรียกประชุมก็เป็นการแก้ปัญหาในเวลที่2นะในเลเวลที่2ในระดับที่2ที่สามารถทำให้ผู้บริหารเนี่ยสามารถ แก้ปัญหาให้ลุล่วงไปได้ ท่านทั้งหลายอาจจะคิดว่าการเป็นผู้นำรัฐบาลเองเป็นผู้บริหารบริษัทเองเป็นผู้บริหารหน่วยงานองค์กรสถานศึกษาเองเนี่ยการประชุมเนี่ยมันก็ช่วยได้ในระดับที่เรียกว่าไม่ด้อยเลยนะฮะนี่คือเวลที่2แต่แน่นอนแหละครับว่าปัญหาเนี่ยมันก็คงจะว่าไม่ได้ว่าสำเร็จหรือปัญหาเนี่ยมันก็คงไม่ได้หมดไปซะทีเดียวมันก็คงจะมีปัญหากลับมาซ้ำแล้วซ้ำอีกอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นในเลเวลที่3หรือว่าในถุงผ้าใบที่3ที่อาจารย์ท่านเขียนไว้เนี่ยนะฮะท่านก็ เขียนถุงผ้ามอบให้ศิษย์แต่ละคนซึ่งในความหมายของถุงผ้าใบที่3ก็เขียนไว้ว่า เขียนถุงผ้าแล้วไปซะนะฮะ เขียนถุงผ้าแล้วลาออกไป เขียนถุงผ้าแล้วออกไปเพื่อให้คนใหม่เขาเข้ามาเพื่อให้ผู้บริหารรายถัดไปได้มีโอกาสขึ้นมาแสดงฝีมือเข้ามาใช้อำนาจเข้ามาจัดการนะฮะถ้าท่านนึกอะไรไม่ออกและท่านทำอะไรไม่ได้ท่านได้ผ่านการโทษคนเก่ามาแล้ว ท่านได้ผ่านการประชุมแล้วท่านได้ผ่านการจัดการองค์กรของท่านจนสุดฝีมือแล้วแนะนำว่าขอให้ท่านเขียนถุงผ้าแล้วไปเสียนะคนใหม่เนี่ยขึ้นมาหรือว่าผู้บริหารรายใหม่ขึ้นมาเนี่ยจะได้มีโอกาสในการโชว์ศักยภาพมีโอกาสในการ ใช้ฝีมือที่สำคัญนะฮะมีโอกาสในการนำพาองค์กรโดยที่ท่านก็ไม่ต้องเสียเวลาไม่ต้องเสียหายไม่ต้องเจ็บเนื้อเจ็บตัวแต่อย่างใด แนะนำนะครับเขียนถุงผ้าแล้วไปเสีย ครับ